เคยไหมครับกับปัญหาเหล่านี้ หนึ่ง การจัดการเครือข่ายมีความซับซ้อน สอง ดี เอ็น เอส ล่มบ่อย สาม งานล้นมือทำไม่ทัน แถมถ้าเกิดไม่มีการป้องกันที่ดีพออาจจะถูก ransomware phishing หรือแม้กระทั่งการขโมยข้อมูลออกไป ตัวช่วยแก้ไขปัญหาเหล่านี้ NetONE รวมไว้ให้อยู่ในคลิปนี้แล้วครับ สิ่งที่เป็นปัญหากวนใจชาว ไอ ที คงหนีไม่พ้นปัญหา Cyber Security ซึ่งปัจจุบันอุปกรณ์ที่นำมาใช้ต้องคำนึงถึงประโยชน์ การใช้งานที่ถูกต้อง และต้องมีความทันสมัย ครอบคลุมการตรวจจับการถูกโจมตีทางไซเบอร์ที่มีมากมายในปัจจุบัน ดังนั้นสถาปัตยกรรมที่นำมาใช้จึงควรต้องมีประสิทธิภาพที่ดี สามารถควบคุมการทำงานและสามารถเห็นภาพรวมของเครือข่ายได้อย่างชัดเจน สามารถติดตามกิจกรรมได้อย่างทันท่วงที มีการดำเนินการที่ยืดหยุ่นและควบคุมได้อย่างง่ายดาย ช่วยลดข้อผิดพลาดและลดการกำหนดค่า config ต่างๆ จนไปถึงการควบคุมการเปลี่ยนแปลง ช่วยในการรวบรวมกิจกรรมที่เกิดขึ้น เพื่อนำไปคาดการณ์ปัญหาในอนาคต ที่สำคัญคือต้องสามารถดำเนินได้อย่างอัตโนมัติ ซึ่งคุณสมบัติที่กล่าวมาทั้งหมดนี้มีพร้อมใน Solution BloxOne จาก Infoblox ซึ่งเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ Cloud Native ที่ทำให้ง่ายต่อการขยายเครือข่ายตามความต้องการในการใช้งานจริง ทำให้หมดห่วงเรื่องปัญหาด้าน Sizing Hardware Performance ถือเป็นตัวช่วยที่ยอดเยี่ยมในการจัดการระบบของคุณให้ทำงานได้อย่างปลอดภัย หากท่านใดสนใจทาง NetONE เราพร้อมให้บริการ ด้วยรางวัลการันตี Authorized Secure Partner ระดับ Sapphire รายแรกของประเทศไทยครับ